น่ารักจังเลย สวัสดีครับ ทำไมอะลูก ออกไม่ได้ครับ มันเปียกหน้าบ้านอะ ไม่ออกนะ จะไปไหน นั่งอยู่ตรงนั้นแหละดีแล้วครับ ไม่ต้องออกไปไหนครับ น้องดื้ออะ หลับอีกแล้ว ถ้าหลับทุกที่เลยล่ะครับนะ หน้าเหมือนกันเลยเราอะ นอนซะ ออกไม่ได้ก็นอนซะ